Elizabeth shoots in the
สวัสดีครับ อยู่ผมนอนน้อยเกมเมอร์นะครับและนี่ก็คือเกม Seven Deadly Sin แล้ววันนี้นะครับ มันเพิ่งมีตัวละครใหม่เข้ามา นี่ น้องอลิซาเบธเป็นการอัญเชิญแบบ step up นะครับ เมื่อครบ 10 ครั้งการันตี เจ้าหญิงอลิซาเบธตัวใหม่ เป็นตัวสีฟ้านั่นเอง เนาะเดี๋ยวผมรับรางวัลกิจกรรมก่อนนะ โอเค นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ step up ก็คือเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับคนที่มีเพชรไว้แล้ว 300 เพชรนะครับ ก็คือถ้าสุ่ม 10 ครั้งเนี่ย แล้วยังไม่ได้เนี่ย ก็คือจะรับได้เลยนะ รับตัวได้เลยของอลิซาเบธตัวสีฟ้านี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าน้องเขาเป็นตัวยังไงนะ นี่เป็นสีฟ้าว่องไว ก็คือแบบเชิงตัว support ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ แบบฮิวไม่ได้แรงมาก แต่ว่าอัตลักษณ์นี่น่าสนใจก็คือแบบถ้ามีอัศวินของเราเนี่ยตายนะ ถ้าตายเนี่ยอัศวินพวกพ้องเนี่ย ไม่รู้ว่าทั้งหมดไหมนะ จะฟื้นฟูพลังชีวิตจนเต็ม แล้วก็ได้เกียรติถ้าไม่ตายเพิ่มอีก 2 จุด คือบันไซอ่ะ คือถ้าตัวไหนตายปุ๊บก็อีกตัวหนึ่งเพื่อนก็เลือดเต็มแล้วก็ได้ลูกแก้วมาอีกอ่ะ2ลูกก็คือบางทีอาจจะได้อันติแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่พลิกเกมได้นะ ก็คือเอาจริงๆถ้าผมได้เนี่ย ผมใส่ไว้ในทีมแน่นอน อาจจะเป็นช่อง support แล้วก็ลง PVP อะเนาะ โอเค <laughs> แต่ผมมีแค่ 150 เพชร น่าจะได้สัก 5 ตูมเนาะ ถ้า 5 ตูมเนี่ย จะเป็นการันตี SSR เลยนะ ก็คือปกติอ่ะ มันปกติ แต่ step ที่2เนี่ย คือใช้เพชรเดียว ก็คืออาจจะได้สัก 6 step เนาะ มา ตูมแรก ไปกันเลย มาอย่างนี้ มีชาร์จพลัง สวน สวนก็ได้ ยกขึ้น ยกขึ้นก็นะ งั้นๆอยู่ <laughs> ไม่เหนือความคาดหมาย ฟาด ฟาดไปสิ โอ้ สีเหลือง ก็ SR ขึ้นไปเนาะ โอ้โห โดด โอ้โห กระเด็นด้วย <laughs> ไม่ค่อยโอเคเลยนะ ครั้งแรกไม่โอเคเลย กด skip ไปเลยแล้วกันนะ ตัวซ้ำหมดเลย โอเค เก็บไปแลก นั่นเนี่ย step ที่2จะใช้แค่เพชรเดียว ไป ขอดีๆเถอะ ตัวดีๆเถอะ ถือกิ่งไม้ <laughs> สมแล้วที่ใช้เพชรเดียว ยกขึ้นยังได้อยู่ ยิงพลังมาแล้ว สีอะไร สีอะไร สีฟ้าเลย โอเค อ่ะ กด skip ไปเลย <laughs> ไม่ต้องห่วง ตัวซ้ำอีกแล้ว มา ครั้งที่3มีหมู ดาบหัก โอ้โห ชาร์จมาแบบนี้ <laughs> ดูชะตากรรม โอ้โห โดนตบกระเด็นด้วย อ่ะ ดูซะหน่อย ดูความอเนจอนาถของตัวเอง ปิ้ว ยังไงก็แพ้ <laughs> ยังไงก็แพ้ บอกเลย เอ้า เสมอ เสมอน่าจะ SR มีอยู่ด้วยเนาะ โอเค SR 3 ตัว ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่เกลือที่สุดในรอบ มา เอาอีก ตูมที่4ยังไง กระพริบตาด้วย โอ้โห ถือกิ่งไม้ชาร์จมาแบบนี้ <laughs> โอ้โห ความเกลือบังเกิด ตูม ยังไงเนี่ย มัน ยังไงก็เกลือ เกลือ โอ้ สู้พลังไม่ได้ แตกยับ แตก <laughs> ตูม ดังตูม ทำเกลือดังตูม ไป เรียบร้อย ครั้งที่5มา ตูมที่5การันตี SSR โอ้โห my god เอ้ย สวน ธรรมดา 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 การันตี SSR สวนแบบนี้ธรรมดา <laughs> ปิ้ว ครั้งนี้ค่อยน่าลุ้นหน่อย มาเถอะ มา อลิซาเบธ ตูม แตก แตกแน่นอน แตก การันตีก็การันตีจริงๆเลยเนาะ เฮ้ย โอ้โห อลิซาเบธนี้ มีอยู่แล้วอะดิ โอเค ไม่ใช่อลิซาเบธนี้ <laughs> มา ตูมสุดท้าย <laughs> คือผมว่า ผมเกลือ ไม่ นะครับ พูดไม่ออกอ่ะ คือมันจุอกอ่ะ150เพชรอ่ะ หายไปในพริบตา เฮ้ย โอ้ โอ้ ได้ SSR ตัวหนึ่ง นั่นไง ไปไปไปอลิซาเบธ อลิซาเบธจ๋า อลิซาเบธจ๋าแม่ไซมอน เราเบื่อหน้านายแล้วไซมอน เราเบื่อหน้านายแล้วมามาร์ค โอ้โห ไม่เอา อลิซาเบธก็จริงอะ อลิซาเบธก็จริง แต่ไม่ใช่อลิซาเบธนี้ นะครับ เฮ้ย ได้อีกตูมนึง ตูมนี้ต้องมาแล้ว ตูมนี้เถอะ ตูมนี้เถอะ มาเถอะ มาเถอะ โอ้ย สู้ได้ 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 ต้องสู้ให้ได้ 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 โอ้โห สู้ให้ได้ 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 เอ้ย สู้ได้ ความหวัง ความหวังของข้าพเจ้า มา เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะ เฮ้ย โอ้โห อลิซาเบธก็จริง แต่ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ได้แล้วอ่ะ โอเค นะครับ ก็ถามว่าเกลือไหมก็ได้ SSR 3 ตัวกับการสุ่ม 7 ครั้ง ผมว่ามันยังเกลืออยู่นะ ถ้า 7 ครั้งเนี่ย ผมอยากได้สัก 4 ตัวอะ โอเค เงินไม่พอ โอเค โอเค เงินไม่พอ เงินไม่พอ อย่างน้อยก็ได้รางวัลปลอบใจเป็นสร้อย SSR 3 อันเนาะ แล้วก็ step ที่เหลืออีก 3 step ยังไงดี ยังไงดี 3 step 3 step ต้องใช้อีก 90 เพชร เฮ้ โอเค มา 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 มีแพ็กเกจอะไรบ้าง อีก 90 เพชร เฮ้อ อีก 90 เพชรเนาะ ยังไงก็นะ เกลือนะครับ <laughs> เกลือเนาะ เดี๋ยว ฝากความเกลือไว้ในคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> ยังไงก็ขอ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ